สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English ค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับการอ่านคำศัพท์แบบ Phonics นะคะ วันนี้เราจะมาในกลุ่มของ Long Vowels A ค่ะ ก็คือกลุ่มสระเสียงยาวตัว A นั่นเอง สระมีทั้งหมด 5 ตัวอย่างที่บอก A E I O U นะคะ ถ้าเป็นเสียงสั้นจะเป็น a e i o a แต่ถ้าจะเป็นสระเสียงยาวก็จะเป็นชื่อตัวอักษรเขาเลยคือ A E I O U เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารู้ในเสียงสระ A ตัวต่อไปกันนะคะ กลุ่มต่อมานะ อย่าง EP 25 Kru Mei สอนไปแล้วก็คือเป็น A silent E นะคะ วันนี้จะมากลุ่ม A กับ I แล้วก็ A กับ Y นะคะ เพราะว่ามีความคล้ายๆกันนะคะ Kru Mei เลยจับให้มันอยู่กลุ่มเดียวกัน แต่มีข้อแตกต่างอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ อยากรู้ไหมว่ามันต่างกันอย่างไร ก่อนจะไปฟังคลิปนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ช่อง Kru Mei ด้วยนะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ AI นะคะกับ AY sound A ทั้งคู่นะคะ เป็นเสียง A ทั้งคู่ แต่ว่าข้อแตกต่างของ 2 ตัวนี้นะคะ 2 สระนี้ก็คือถ้า AI นะคะ จะเป็นสระที่อยู่ตรงกลางของคำศัพท์นั่นเอง หมายความว่าจะต้องมีพยัญชนะต้นก่อน แล้วก็ใส่ AI แล้วก็ต้องมีพยัญชนะตัวสะกดปิดท้ายนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น AY นะคะ AY เนี่ยจะมีเฉพาะพยัญชนะต้น แล้ว AY จะเป็นตัวท้ายของคำศัพท์ โอเค สรุปนะคะ AI ต้องมีตัวสะกด AY ไม่ต้องมีตัวสะกดนั่นเอง ไปดูคำศัพท์กันค่ะ คำแรกนะคะ R A N rain rain ฝน R A ray ray ปลากระเบนนะคะ rain ray ถ้าตัวไหนนะคะมีตัวสะกดออกเสียงตัวสะกดให้ชัดด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ออกเสียงตามเขาได้เลย อีกทีนะ rain ray T มากับ R ค่ะ tr tr A N train train รถไฟ tr A tray tray ถาด train tray D มากับ R ค่ะ dr dr A N drain drain จะมีสองจังหวะไหมเวลาอ่าน drain ก็คือท่อระบายน้ำ D A day day ก็คือวันนะคะ drain day G มากับ R ค่ะ gr gr A N grain grain ธัญพืชนะคะ เช่นเม็ดข้าว เม็ดถั่ว พวกนี้เป็น grain gr A gray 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 คือสีเทา grain gray sn A L snail snail หอยทาก S A say say พูด Snail say P A L pail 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 ก็คือถังน้ำ P A pay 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 ก็คือจ่ายนะคะ Pail pay W eight wait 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 ก็คือคอย W A way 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 ก็คือทาง Wait way B eight bait bait เหยื่อ เหยื่อเนี่ยค่ะ เหยื่อล่อนะ B A bay bay ก็คือท่าเรือ P A N T paint paint ทาสี P L A play เล่น Paint play M A D made made M A May May เดือนพฤษภาคม Maid ก็คือคนใช้ made May โอเคค่ะ เรามาดูสรุปกันนะคะคำศัพท์วันนี้นะคะ Long A นะคะ AI and AY นะคะ Rain ray train tray drain day grain gray snail say pill pay wait way bait bay paint play made made โอเคค่ะ ทั้งหมดนะคะวันนี้นะคะได้เรียนรู้กันไปสระ A นะ AI and AY นะคะ ความแตกต่าง ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Kru Mei ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามได้นะคะ จากช่องทางเหล่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ